เจริญพรญาติโยม วันนี้ก็มาสนทนาธรรม เพื่อความเข้าใจหรือเพื่อการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงาน ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดเนาะ ถ้าเรามีสติปฏิบัติอยู่เสมอ เราก็ไม่หวั่นไหว หน้าที่การงานของเราก็เจริญก้าวหน้า เพราะมีศีลซะก่อน ถ้าเรามีศีลอย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง มันก็จะมาโดยลำดับ รักษากายวาจาใจของคนเราเนี่ยให้ใสสะอาดอยู่เสมอ ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ตัณหาหรืออวิชชา ในเมื่อเราปฏิบัติกันเป็นประจำ ปฏิบัติกันอยู่สม่ำเสมอ ใช้สติปัญญา ใคร่ครวญให้รู้อยู่กับปัจจุบัน อย่างเช่น เราเห็นคนอื่นได้ดี เราอย่าอิจฉา ริษยา หรืออย่าสงสัย ให้สงสัยในตัวเอง ทำไมเขาทำงานเหมือนกับเรา ทำไมเขาถึงรวยกว่าเรา เราต้องเอาเขาเป็นครู เขาพูดปดไหม เขาพูดเพราะไหม เขาเป็นคนก้าวร้าวไหม อย่างเพื่อนร่วมงาน ทำไมคนอื่นเนี่ยเขาพูดเพราะจัง กิเลสมันก็จะฟ้องไปที่สมองของเราว่ากระแดะ ทำเอาหน้า เลียแข้งเลียขา มันก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราลองมาสงสัยตัวเอง และลองปฏิบัติขัดเกลากิเลสของตัวเอง ไม่ต้องไปมองที่อื่นญาติโยมมองที่ตัวเราดีกว่า ว่าเราขยันพอหรือไม่ หรือชอบเอาเรื่องของคนอื่น มาใส่ใจตัวเอง แล้วมาคิดทำให้รกสมอง ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ของความดีมันอยู่ที่จิตใจของเรา ไม่ใช่อยู่กับคนอื่น ความเลวไม่ได้อยู่กับคนอื่น มันก็อยู่ที่เราเช่นกัน อย่างเราปฏิบัติหน้าที่อาจจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ พูดกับลูกค้า หรือว่าพูดกับเพื่อนร่วมงาน ถ้าวาจาของเราพูดเพราะ เพื่อนเยอะ ถ้าเขาว่าเราก็ช่างเขา ตัวเราร่มเย็นเป็นพอ ไม่ใช่ว่าเราจะเอา เรื่องของคนคนอื่นเนี่ย มาคิด จนนอนไม่หลับ มันก็เลยเกิดความอิจฉา อีกอย่างหนึ่ง เห็นเขาได้ดี เราอย่าไปอิจฉาเขาเลย เราจงชื่นชมในใจของเรา ถึงเราจะ ไม่ชื่นชมต่อหน้า แต่เราออก ชื่นชมตัว อยู่ในใจของเรา อย่างน้อยเขาก็ขยัน หมั่นเพียร เก็บออม มีเวลา รักษาเวลาในการทำงาน รักษาน้ำใจ ไมตรีต่อกัน เราก็ลองมาปฏิบัติเหมือนเขาดู ไม่ใช่ข่มใจที่จะพูด ให้มันออกมาจากจิตจากใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการก็ตาม ถ้าเรามีจิตใจเมตตา พูดเพราะ อยู่ในศีลในธรรม มีแต่คนรัก อาจจะมีคนเกลียด คนรักจะมากกว่าคนเกลียดเรา ถ้าเราเอาประเด็นนั้นนะโยม มาใส่ใจเรา คิดไปเอง โดยที่เราไม่ดูตัวเราเองเลย มันก็ไม่สามารถที่จะ เจริญก้าวหน้าได้ ทำไมเจ้าสัวหลายๆคนเขาถึงรวยล่ะโยม โยมไม่เคยคิดข้อนี้เลย มีแต่ว่าเขารวยรวยรวย อย่างคุณ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เคยเป็นเด็ก ปั๊มน้ำมัน หรือว่าเป็นเปิดร้านอัดฉีดล้างรถ เดี๋ยวนี้เป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าของกิจการใหญ่ เนี่ยกว่าจะมาเป็นแต่เราสิ ทำไมถึงทำไม่ได้ เพราะเราขี้เกียจ ไม่มีสติ กิเลสตัวนี้มันก็จะบอกว่าเราจะรวยไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร เราก็ยังหาคำตอบไม่เจอเลยโยม อย่างเช่นไปวัด บางท่านก็ว่าโอ้เดี๋ยวก่อน กิเลสตัวนี้แหละมันห้าม นี่อย่าไปเลย อย่าพึ่งก็ได้ แต่ทำวัตร ทำบุญ อย่าพึ่งเข้าไป ถ้าเรามีจิตใจเข้มแข็ง มีสติ กูจะไป ห้ามกูไม่ได้หรอก อันนี้ขออภัยที่พูดไม่เพราะ ฉันจะไปทำบุญ ไม่ ลองดูสิ มันจะสู้กับเราได้ไหมกิเลสตัวนี้ กูจะรักษาศีล ไม่นะ ไม่ต้องรักษาศีล ทำไม ฉันจะรักษาศีล สู้กับมัน ถ้าโยมยอมแพ้ ก็จบ ก็ไม่สามารถที่จะชนะอะไรได้ ก็จะสำมะเลเทเมาไป เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนที่ไม่รักตัวเอง ก็ไปกลุ้มใจเรื่องจนเรื่องนั้น แต่ตัวเองยังไม่ได้งัดความสามารถเฉพาะตัวออกมา ยกตัวอย่าง พระทำไมท่านถึงบวชได้นาน เพราะท่านมีสิกขาบท หรือพระวินัยและพระธรรม แต่ก็มีบางรูปก็ไม่เป็นไร ไม่ขอเอ่ยถึงก็แล้วกัน ทำไมท่านสวดเก่ง ทำไมท่านถึงปฏิบัติเก่ง เพราะท่านเอาธรรมะนี่แหละ มาสู้กับกิเลส แต่อย่าลืมว่ากว่าที่ท่านจะประพฤติปฏิบัติได้ ก็ต้องใช้เวลาสู้กับมัน อย่างเช่น จะภาวนา พอหลับตาลงความคิดมันก็ฟุ้งซ่านออกไปแล้ว คิดโน่นคิดนี่แหละทีนี้ กระวนกระวาย แต่เรากดมัน เอา มึงจะไปไหนกูก็จะไปด้วย ดูมันสิ มันจะไปถึงไหน แต่อย่าลืมว่าให้รู้ว่าเรานั่งกำลังภาวนาอยู่ ดูลมหายใจอยู่ ญาติโยมทั้งหลายก็ทำได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทำได้เหมือนกัน ก่อนจะหลับจะนอน ลองนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระดูหนังสือก็มี ใน YouTube ก็มีญาติโยมทั้งหลาย ไปหาเอา อย่าท้อสิ เราเกิดเป็นมนุษย์ บางประเทศเห็นไหมเขารบกันเพราะอะไร ก็ไม่ขอเอ่ยถึงนิดนึงนะ เพราะอะไรล่ะ เราลองจับธรรมะมาเทียบดูซิว่า สงครามเกิดจากใคร เกิดจากคนทั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากพระเจ้า มโนไปเอง พระเจ้าเป็นผู้ทำ ไม่ใช่ ก็ตัวเรานี่แหละทำ ถ้าพระเจ้าช่วยทำไมไม่ให้เราอิ่มล่ะ เราทำไมต้องหากินเอง เพราะความโลภ ความโกรธ ความหลงนี่แหละ มันเคยเกิดสงครามกันอยู่นี่ ถ้าเราทุกคนศาสนาพุทธเราเนี่ยอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย เราไม่ต้องกลัว เทวดาย่อมคุ้มครองเราผู้ปฏิบัติ เราลบกิเลสจากใจของเราไม่ได้เลย แล้วเราจะไปลบกับคนอื่นได้ยังไง เราต้องลบจากกิเลสจากใจของเราไปก่อน ไม่มากโยม ศีลสมาธิปัญญาแค่นี้ มีอยู่แค่นี้จริงๆนะถ้าทำได้ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา ศีลห้ามีอะไรไปศึกษาดู ว่าวันนี้เราผิดศีลห้าหรือยัง เราจะดูแลศีลห้านี้ให้ดี สมาธิอยู่กับตัวตนของเราหรือเปล่ามีสมาธิ มีสติปัญญาไหมสัมปชัญญะ เราต้องรู้อยู่เสมอ ในรอบๆตัวเราวันนี้เราทำอะไรอยู่ บางท่านก็ ดูคลิปอยู่ ดูคลิปอยู่ แล้วเรื่องอะไรไปพิจารณาดูว่าใช่หรือไม่หรือไม่ใช่ อย่าเก็บไปคิด ว่าโอ้ไม่ใช่อย่างนั้นต้องคอมเมนต์กูต้องคอมเมนต์อย่างเดียว คอมเมนต์ได้อะไรโยม ได้ความสะใจหรือไง ให้ดูรอบๆตัวเรา เอาง่ายๆศีลสมาธิปัญญา ตื่นเช้ามาสมาทานศีลห้าได้เอง นะโมสามจบ วันนี้เราจะปาณาติปาตาเราจะงดเว้นด้วยการฆ่าสัตว์เราจะ งดเว้นด้วยการลักทรัพย์เราจะงดเว้นด้วยการ กาเมไม่ผิดลูกผิดเมียใครไม่ ผิดในกามไม่มุสา ไม่ดื่มสุรา ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน อะไรจะเกิดล่ะ ร่างกายเราก็ จิตใจของเราก็ ใสบริสุทธิ์ยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานร่าเริง นะกลับมาเราก็ทำหน้าที่ ของหัวหน้าครอบครัว ก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ก็คงจะพอแค่นี้ ลองไปคิด และค่อยควรดูญาติโยมทั้งหลาย ว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าไม่ดีก็ทิ้งไป ถ้าดีก็เก็บเอาไปปฏิบัติดูนะ อาตมาภาพก็ คงจะพอแค่นี้ไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้า ขอเจริญพร